ครั้งที่แล้วเดี๋ยวผมทำคลิปคนดังที่ Hollywood เอือมระอานะครับ ซึ่งยอดวิวยอดไลค์เนี่ย โอ้โห เรียกว่าถล่มทลายกันเลยทีเดียวครับ วันนี้ต้องมาจัด อี พี สอง ต่อกันแล้วครับคุณผู้ชม กับคนดังที่ Hollywood เอือมระอา แต่รอบนี้เรามีสปอนเซอร์ครับ กับเกม Tacticool ครับผม เป็นหนึ่งในเกมยิงที่เข้มข้นที่สุดแล้วนะครับ มีมุมมองสามมิติที่ไม่มีใครเทียบได้ครับ ผมเนี่ยติดเกมนี้ไปเรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชมนะฮะ อยากแนะนำให้คุณผู้ชมมาดาวน์โหลดนะครับ ซึ่งคุณผู้ชมสามารถดาวน์โหลด Tacticool ได้จากลิงก์บน description นะครับ หรือสแกนรหัส คิว อาร์ Code บนหน้าจอเลยนะครับ และใช้รหัสโปรโมชั่น Happy Rabbit ครับ เพื่อรับโบนัสสุดเจ๋งไม่ว่าจะเป็น Operation Hawk ครับ อัปเกรด Assault Rifle Frag Grenade และอีก ห้าหมื่น เหรียญเงินครับ ถ้าเกิดว่าคุณใช้รหัสโบนัสนี้ตั้งแต่ช่วงเริ่มเกมนะครับ ก็จะสามารถไต่ขึ้นเป็นผู้เล่นอันดับต้นๆได้อย่างรวดเร็วครับคุณผู้ชม เขายังมีโหมดเอาชีวิตรอดจากซอมบี้ให้เล่นอีกด้วยนะ โหมดนี้ผมชอบมากเดือดจัดๆนะฮะ Tacticool เนี่ยเป็นเกมที่มีอาวุธและอุปกรณ์ต่างๆ มากกว่า เจ็ดสิบ ชนิดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปืนพกปืนลูกซอง มีดและระเบิดเนี่ยเอาไปลุยกับซอมบี้ได้มันเลยครับ เกมนี้เนี่ยจุดเด่นของเขานะครับ มันจะเด่นไปที่ระบบฟิสิกส์ที่สมจริงนะครับ คุณสามารถที่จะหาเพื่อนภายในเกมมาร่วมรบได้อีกมากมายเลยครับ หรือจะเอาเพื่อนในชีวิตจริงมาเล่นด้วยก็ได้นะครับ และเขาก็มีกิจกรรมที่เรียกว่า Operation Phoenix ซึ่งกิจกรรมนี้เนี่ยมันเป็นกิจกรรมที่ถ้าคุณส่งของขวัญให้เพื่อนๆมากเท่าไหร่นะครับ คุณก็ยิ่งมีโอกาสชนะรางวัล Operation Phoenix มากขึ้นเท่านั้นครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับ สามารถดาวน์โหลด Tacticool ได้นะครับ จากลิงก์บน description นะครับ หรือสแกนรหัส คิว อาร์ Code บนหน้าจอ อย่าลืมนะครับ รหัสโปรโมชั่น Happy Rabbit นะครับ ใช้รหัสนี้คุณก็จะได้รับ Operation Hawk ครับ อัปเกรด Assault Rifle Frag Grenade และอีก ห้าหมื่น เหรียญเงินไปเลยครับ ไปดาวน์โหลดมาเล่นกันได้แล้วครับ กับเกม Tacticool อาร์มี่แฮมเมอร์ อาร์มี่เป็นนักแสดงชายครับ ที่มีหน้าตาหล่อเหลาคนหนึ่งของวงการเลยครับ และฝีมือการแสดงของเขาก็ดีไม่แพ้หน้าตาตัวเองเลยครับ ได้เล่นบทเด่นๆ ตัวนำเรื่องหลายต่อหลายเรื่องครับ และหนังส่วนใหญ่ที่แกแสดงนะครับ ก็เป็นหนังทุนยักษ์ big name ทั้งนั้นครับ อาชีพในงานแสดงของพี่แกเนี่ยไปได้สวยเลยครับ แต่ต้องมาตกอับเพราะนิสัยตัวเองแท้ๆครับ ไม่มีคนจ้างไปเล่นหนังถึงขั้นต้องเปลี่ยนอาชีพเป็นเซลแมนที่อาร์มี่กลายเป็นแบบนี้นะครับ เพราะว่าช่วงต้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด เขาถูกผู้หญิงหลายต่อหลายรายนะครับ ฟ้องร้องข้อหาทำร้ายร่างกายครับ ไม่ว่าจะเป็นคุกคามข่มขู่ข่มขืนไหนจะเรื่องที่เจ้าตัวครับ มีความต้องการที่จะกินเนื้อมนุษย์ โดยเจ้าตัวเชื่อว่าเนื้อมนุษย์นี่แหละทำให้บิกาจูของเขาชูชัน พอมีข่าวออกมาแบบนี้นะครับ ค่ายหนังต่างๆ ก็ยกเลิกสัญญาเขาทันทีครับ อาร์มี่ต้องผันตัวเป็นเซลแมนครับ แม้หน้าตาจะดีเล่นหนังเก่งนะครับ แต่นิสัยแบบนี้ Hollywood ก็ไม่เอาครับ ฌองคลอดแวนแดม ถ้าย้อนไปยุค แปดสิบ ถึง เก้ ก้าสิบ นะครับชายคนนี้คือพระเอกบู๊ขวัญใจคนในยุคนั้นเลยครับด้วยฝีมือการแสดงและความสามารถด้านศิลปะการต่อสู้ครับทำให้เขาได้เล่นหนังใหญ่ๆและมีบทที่น่าจดจำมากมายถ้าชองคลอดแวนแดมนะครับไม่มีข่าวเสียหายเกี่ยวกับเรื่องสารเสพติดนะครับตอนนี้เขาคงกลายเป็นนักแสดงชายอีกคนที่ขึ้นแท่นเป็นตำนานไปแล้วครับโดยเจ้าตัวเนี่ยมักจะมีข่าวเมายาเข้ากองถ่ายหลายต่อหลายครั้งครับอ่ายกตัวอย่างเช่นในกองถ่าย Street Fighter นะครับเจ้าตัวเนี่ยก็เมายาไปถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องนี้ครับไหนจะเรื่องที่ไปเล่นชู้กับนักแสดงในเรื่องนี้อีกพอมันมีปัญหาเรื่องที่แกใช้ยาไม่หยุดนะครับท้ายที่สุด Hollywood เนี่ยขอหยุดเองครับจากที่เคยเป็นดาวบู๊ได้เล่นหนังแอคชั่นใหญ่ๆฉายโรงภาพยนตร์ชองคลอดแวนแดมครับกลายไปเป็นพระเอกหนังเกรด บี ถึงอย่างนั้นเจ้าตัวก็เคยออกมาให้สัมภาษณ์นะครับว่าสาเหตุที่เขาใช้สารเสพติดเนี่ยเป็นเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยป่วยเป็นโรคไบโพล่าครับแต่จากการที่เจ้าตัวออกมาพูดแบบนั้นนะครับมันก็ไม่ได้ทำให้ Hollywood อยากจ้างเขากลับมาเล่นหนังใหญ่ๆอีกครั้งเลยครับกรณีของชองคลอดแวนแดมเนี่ยผมว่าถ้าได้รับการรักษาที่ถูกต้องนะครับเขาอาจยังคงได้เล่นหนังใหญ่ๆอยู่ก็เป็นได้ครับไล่เลี่ยกับชองคลอดแวนแดมเนี่ยก็คนนี้เลยครับสตีเวนซีกัลแม้จะหน้าตาย acting ค่อนไปทางแย่นะครับแต่ก็ต้องยอมรับเลยว่าแกดังได้เพราะความสามารถในศิลปะการต่อสู้มันทำให้แกได้เล่นเป็นพระเอกนะครับมีบทหนังใหญ่ๆเขาเป็นคนที่ไม่มีปัญหาเรื่องยาเสพติดนะครับแต่สตีเวนซีกัลเป็นคนชอบซี่ครับและมีพฤติกรรมที่ค่อนข้างรุนแรงนะครับเขาเคยข่มขืนหรือลวนลามนางเอกหลายต่อหลายคนครับโดนภรรยาเก่าตัวเองฟ้องหย่าครับและแฉพฤติกรรมว่าช่วงที่อยู่ด้วยกันเนี่ยเขามักจะทำร้ายร่างกายอยู่เสมอไหนจะเรื่องที่สตันแมนหลายต่อหลายกองถ่ายนะครับออกมาแฉว่าเจ้าตัวเนี่ยมักจะไม่ save สตันแมนคือไปถ่ายฉากแอคชั่นก็ทำสตันแมนบาดเจ็บแล้วก็ทำเป็นนิ่งเฉยครับหน้าที่มึงคือ stunt ก็รับตีนไปเถอะกูไม่สนท้ายที่สุด Hollywood ก็ทนข่าวฉาวและพฤติกรรมแกไม่ไหวครับแบนแกทันทีสุดท้ายก็ลงเอยแบบชองคลอดแวนแดมเลยครับคือเป็นนักแสดงเกรด บี เจมส์ฟรังโกเจมส์ฟรังโกครับเป็นหนึ่งในนักแสดงที่แฟนๆหลายคนครับเสียดายความสามารถในงานแสดงของเขาสุดๆครับก่อนที่จะโดน Hollywood แบนไม่จ้างมาเล่นหนังนะครับเขาสร้างชื่อไว้ในบทบาทที่น่าจดจำเอาไว้มากมายครับแกมาโดน Hollywood โป้งเพราะนิสัยส่วนตัวครับที่เป็นคนติดเซ็กค่อนข้างจัดครับมีข่าวฉาวเรื่องล่วงละเมิดทางเพศมาอยู่เสมอที่หนักสุดจริงๆเนี่ยคือแกไปมีอะไรกับนักเรียนครับพอมันฉาวแบบเนี้ย Hollywood ก็ say no แกทันทีครับคุณลองคิดดูแล้วกันว่าเพื่อนซี้ของแกนะครับเซธโรเกนเนี่ยยังตัดเพื่อนกับแกเลยครับน่าเสียดายจริงๆกับเจมส์ฟรังโก ฮาวิ ไวสตีน ฮาวิเป็นผู้กำกับและโปรดิวเซอร์ชื่อดังคนหนึ่งของวงการ Hollywood เลยนะครับ เขามีผลงานภาพยนตร์ที่ยอดเยี่ยมหลายต่อหลายเรื่อง แม้เบื้องหน้าจะดูดีนะครับ แต่เบื้องหลังฮาวิเป็นโปรดิวเซอร์ที่นักแสดงหญิงหลายต่อหลายคนเกลียดครับ เขาโดนเหล่านักแสดงหญิงชื่อดังนะครับ แฉว่าฮาวิเนี่ยเป็นคนที่ชอบลวนลามและล่วงละเมิดทางเพศ สำนักข่าว The New York Times นะครับได้ทำการรวบรวมสัมภาษณ์ของเหล่านักแสดงที่โดนเขากระทำครับ เชื่อไหมครับว่ารวมๆแล้วเนี่ยมีถึง สามสิบ คนเลยครับที่โดนโปรดิวเซอร์คนนี้ลวนลาม แทนที่บั้นปลายชีวิตของเขานะครับควรจะได้อยู่อย่างสบาย ไม่ก็เป็นโปรดิวเซอร์ทำหนังใหญ่ๆต่อไปครับ แต่เจ้าตัวเนี่ยต้องใช้ชีวิตอยู่ในคุกสู้คดีกับสิ่งที่ทำไปครับบิลคอสบี้บิลคอสบี้ครับเป็นนักแสดงตลกรุ่นใหญ่ครับที่ในอดีตเขาเป็นที่เคารพของคนในวงการอย่างมากครับนอกจากนี้แฟนๆก็รักเขาครับถึงกับได้รับฉายาที่ชาวอเมริกันเรียกเขาเลยนะครับว่า American Dad ถ้าแปลไทยก็พ่อแห่งสถาบันอเมริกา บิลคอสบี้เนี่ยไม่ได้มีช่วงชีวิตในวัยแก่ที่สุขสบายนะครับคุณผู้ชม เขาต้องใช้ชีวิตส่วนใหญ่ในกรงขังครับ เพราะ American Dad เนี่ยถูกตัดสินจำคุกเป็นเวลา สิบ ปีครับ จากหลายข้อกล่าวหานะครับ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยไปทางข่มขืนและล่วงละเมิดทางเพศครับ ที่หนักจริงๆก็คือคดีที่ไปวางยาสลบนางแบบนะครับก่อนลงมือข่มขืน แม้ว่าปัจจุบันเขาจะถูกปล่อยตัวแล้วนะครับ แต่เขาก็ไม่ใช่ขวัญใจพ่อของสถาบันอเมริกันอีกต่อไปแล้วครับลินซี่โลแฮน ลินซี่เป็นอีกหนึ่งบุคคลนะครับที่ประสบความสำเร็จในด้านวงการบันเทิงอย่างมาก เป็นนักร้องก็ดังครับ เป็นนักแสดงก็ได้รับแต่บทนางเอกเล่นเป็นตัวเด่นๆครับ แต่นางฟ้าคนนี้ต้องมาตกสวรรค์ครับ เพราะถูกจับในข้อหาเมาและขับอยู่บ่อยครั้งครับ รวมไปถึงการใช้สารเสพติดจากที่เคยสวยๆนะครับ หน้าตาก็เริ่มเปลี่ยนไปครับคุณผู้ชม และสุดท้าย Hollywood ก็ไม่จ้างเธอกลับมาเล่นเป็นนางเอกเลยครับ เพราะเอือมระอากับพฤติกรรมฉาวของเธอที่ลงหนังสือพิมพ์แทบจะทุกวันครับ ปัจจุบันลินซี่โลแฮนนะครับบำบัดยาเรียบร้อยแล้วนะครับผมไม่ติดเหล้าติดแอลกอฮอล์แล้ว เธอกลับมาดูดีขึ้นครับเอ็ดเวิร์ดเฟอร์ลองเป็นนักแสดงเด็กนะที่หน้าตาหล่อเกินวัยมากๆ แจ้งเกิดจากการเล่นคนเหล็กภาคที่สองครับ หลังจากเล่นคนเหล็กภาคสองจบเอ็ดเวิร์ดเฟอร์ลองก็มีผลงานภาพยนตร์ตามออกมาอีกหลายเรื่องเลยครับ แม้หนังที่ตามออกมาเนี่ยมันจะไม่ดังเท่าบทจอห์นคอนเนอร์ที่เขาเล่นนะครับ แต่ณช่วงเวลานั้นเอ็ดเวิร์ดเฟอร์ลองถือเป็นนักแสดงเด็กอีกคนครับที่ประสบความสำเร็จอย่างมาก แต่แล้วความหล่อเท่ของเอ็ดเวิร์ดเฟอร์ลองเนี่ยก็ถูกพรากไปโดยปีศาจที่มีชื่อว่าเฮโรอีนครับเขากลายเป็นคนที่ติดยาขั้นรุนแรงครับเขาถูกยกเลิกสัญญาเล่นภาพยนตร์หลายต่อหลายเรื่องครับจากที่เคยเป็นพระเอกนะครับกลายเป็นตัวประกอบที่แทบจะไม่มีคนจำได้ครับยกตัวอย่างเช่นในเรื่องหน้ากากแตนนะครับเวอร์ชั่นภาพยนตร์นะแกเล่นเป็นลูกน้องนะครับที่โผล่มาแล้วโดนยิงตายเฮ้ยในอดีตนี่คือเป็นระดับพระเอกเลยนะปัจจุบันเอ็ดเวิร์ดเฟอร์ลองในวัย สี่สิบห้า ปีครับเขาบำบัดและเลิกยาได้เรียบร้อยแล้วนะครับเจ้าตัวยังคงรู้สึกผิดและนึกย้อนไปถึงเหตุการณ์ในอดีตครับหากเขาย้อนเวลาไปได้เขาจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับสารเสพติดคาร่าเดลิวีนคาร่าเนี่ยเป็นนักแสดงนะครับที่ได้เล่นบทนางเอกเป็นส่วนใหญ่นอกจากนี้เธอยังประสบความสำเร็จในการเป็นนางแบบอีกด้วยแต่คาร่าจะมีนิสัยส่วนตัวอย่างหนึ่งคือเป็นคนที่ค่อนข้างติสและก็เวลาที่สัมภาษณ์ถ้าเธอรู้สึกไม่พอใจนะครับเธอจะแสดงออกมาเลยครับเธอจะไม่ได้เก็บอารมณ์ไว้ซึ่งมันก็เป็นเหมือนดาบสองคมนะครับก็จะมีทั้งผู้กำกับที่อยากให้เธอมาเป็นนางเอกกับผู้กำกับบางคนที่ไม่โอเคนิสัยส่วนตัวของเธอเลยไม่เอาเธอมาเล่นเป็นนางเอกไอ้เรื่องนิสัยเนี่ยมันแค่ประเด็นรองนะครับถ้าคาร่าไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนะครับเธอจะได้เล่นเป็นนางเอกหนังใหญ่ๆมากกว่านี้ครับนี่ยังไม่รวมข่าวฉาวนะครับที่เธอเนี่ยไปร่วมสวิวกิ๋วนะครับกับ Amber Heard แล้วก็อีลอนมัสก์นะครับเนี่ยพอมันมีประเด็นเรื่องข่าวฉาวเรื่องยาเนี่ยมันก็เลยทำให้ผลงานของเธอเนี่ยไม่ได้มีออกมาต่อเนื่องนะครับสถานะเธอปัจจุบันเนี่ยถือว่าดีขึ้นมาเยอะแล้วนะครับก็ต้องรอตามกันต่อไปครับกับคาร่าเดลิวีน Amber Heard Amber Heard ครับเป็นนักแสดงสาวหน้าสวยนะครับที่เคยติดอันดับผู้หญิงที่มีใบหน้าสวยที่สุดในโลกด้วยมีผลงานภาพยนตร์หลายเรื่องนะครับและอะไรกันที่ทำให้สาวหน้าสวยคนนี้นะครับปัจจุบันงานหายถึงขั้นถูกชวนไปแสดงหนังผู้ใหญ่เลยครับผมว่าจริงๆเรื่องแอมเบอร์เนี่ยหลายคนน่าจะรู้คำตอบชัดเจนตั้งแต่เห็นปกหรือชื่อคลิปอยู่แล้วใช่ไหมเดี๋ยวผมจะสรุปเรื่องราวแบบสั้นๆให้แล้วกันนะครับใครที่อยากรู้ข้อมูลเต็มๆลองค้นหาในอินเทอร์เน็ตได้นะครับมีแอมเบอร์เนี่ยเธอแต่งงานกับ Johnny Depp นะครับแล้วไปไปมาๆเนี่ยแอมเบอร์ฟ้องร้อง Johnny Depp นะครับว่าเดปเนี่ยทำร้ายร่างกายเธอนะครับซึ่งตอนนั้น Johnny Depp ก็โดนทัวร์ลงซะยับเยินเลยนะครับแอมเบอร์เป็นฝ่ายเปิดก่อนนะครับแล้วพอเรื่องนี้มันเป็นข่าวใหญ่โตครับชีวิตของ Johnny Depp เนี่ยเหมือนตกนรกทั้งเป็นเลยครับเขาถูกยกเลิกสัญญาจากหนังเรื่องต่างๆแต่คุณผู้ชมครับ Johnny Depp เนี่ยรวบรวมหลักฐานร่วมกับทนายและก็พยานทั้งหมดนะครับสิ่งที่แอมเบอร์กล่าวหานะครับว่าเดปทำร้ายร่างกายจริงๆแล้วเนี่ย Johnny Depp ไม่ได้ทำนะครับเป็นแอมเบอร์ครับที่แต่งเรื่องขึ้นมาทั้งหมดนะครับคือใช้เครื่องสำอางเนี่ยแต่งหน้าให้เหมือนโดนซ้อมคนที่โดนซ้อมจริงๆคือ Johnny Depp ครับซึ่งเดปเนี่ยเกือบนิ้วขาดครับนอกจากนี้แอมเบอร์ยังโดนแฉอย่างหนักนะครับไม่ว่าจะเป็นกินบนเรือนขี้บนเตียง Johnny Depp ก่อนจะฟ้องหย่า Johnny Depp ได้หนึ่งวันนะครับเธอเนี่ยแอบไปมี something กับเจมส์ฟรังโกครับมึงอีกแล้วเหรอเจมส์เชี่ยเหมือนด่าตัวเองว่ะและสรุปเรื่องราวทั้งหมดของคดีนี้นะครับ Johnny Depp เป็นฝ่ายชนะนะครับและแอมเบอร์เนี่ยต้องจ่ายค่าเสียหายชดเชยเขาครับและผลกรรมกำลังทำงานกับตัวเธออยู่ครับอย่างอควาแมนภาคที่สองนะครับที่จะฉายปีนี้เนี่ยบทบาทเมล่าของเธอถูกลดลงไปเยอะพอสมควรเลยครับตกต่ำถึงขั้นที่ว่ามีค่ายหนังผู้ใหญ่ชวนเธอไปเล่นหนังผู้ใหญ่อะครับนี่ยังไม่รวมข่าวที่มีเศรษฐีนะครับเสนอให้เธอมาเป็นเมียก็ต้องรอตามกันต่อไปครับว่า Amber Heard เนี่ยจะกลายไปเป็นนางเอกเกรด B ไหม และนี่ก็คือคนดังที่ Hollywood เอือมระอา จริงๆเนี่ยมันยังมีอีกหลายคนนะ แต่ผมเนี่ยไม่สามารถหยิบเอามาพูดได้หมด และคุณผู้ชมไม่ต้องแปลกใจนะครับว่า เฮ้ยทำไมบางคนรู้สึกเหมือนพี่เคยพูดไปแล้ว ใช่ครับ ผมเคยพูดไปแล้ว ในคลิปจัดอันดับนะครับ ซึ่งคลิปนั้นเนี่ยผมทำไว้หลายปีแล้วนะครับ ปัจจุบันตัวคลิปเนี่ยบินไปเรียบร้อยแล้ว ก็เลยขอหยิบเอามาพูดอีกรอบนึงแล้วกัน บุคคลที่ผมยกมาพูดตั้งแต่ อี พี หนึ่ง จนถึง อี พี นี้เนี่ยผมไม่ได้มีเจตนาจะโจมตีเขาหรือกล่าวหาเขานะครับ แต่มันคือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นนะครับ คนเราเนี่ยมันมีทั้งด้านดีกับด้านแย่ของตัวเองนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าคุณแสดงด้านไหนออกมาให้คนรอบตัวได้เห็นนะครับ หากคุณไม่ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองเลยนะครับ ท้ายที่สุดคุณก็จะไม่เหลือใครนะครับ เหมือนกับที่เหล่าคนดังครับ โดน Hollywood เอือมละอา ถ้าชอบคลิปนี้ครับ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ช่อง เจ ซี บี กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของ เจ ซี บี
Now I'm in the game, I was on the bench. On the bench. First I was renting, now I'm collecting rent. Run it up. First it with the Beamer, now I want the Benz. Spending all the bag like here I go again.